ทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น map Zoo or Off เย้ มาได้ มันก็เริ่มเลย อุ๊ยกวาง แบบนี้คือ ซ่อนหรือซ่อนหรือโดนยิงยาสลบจนตาย แบบนี้นะจ๊ะ อันนี้คือกด C เพื่อแบบถ้าเกิดในโทรศัพท์จะคือกดกดเนี้ย ปุ่มนี้กดอย่างเงี้ยมันจะมีขึ้นอยู่ฝั่งซ้ายให้กดอันนี้ถ้าเกิดกด E ปุ๊บมันจะเรียก มันจะบอกตำแหน่งให้ให้ให้อันนั้น อ่าหวัดดีจ้าเหล็ก
แล้วนี่แล้วนี่แล้ว
เดี๋ยวออกมาก็พอ
วันมาแล้วนี่เวลานี่จะวัน
ถ้าทุกคนสงสัยว่าวันนี้ ป้าไปไหน อ่าป้า ป้าเออป้าไม่ว่างวันเนี้ยป้าไม่มาป้าไม่ยอมมาเล่นอ่ะ อุ้ยตัวอะไรอ่ะ สวัสดีจ้า ตัวอะไรเหรอจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
เอากวางไปแล้วดีกว่า
เอ่ออะไรเหรอจ๊ะ
สวัสดี
ไป ไป ไปก่อนนะ
สวัสดีจ้า
ฉันจะแอบอยู่ตรงนี้แหละ ไปเลย
ตอนนี้พวกเรา
ฉันจะแอบอย่ามาแอบกับฉันไม่เอามาเห็น
มา
อ้า
ขา มัน ก่อนได้ไหมกดดีกดดี ตัวอะไรอ่ะรักจังเลย ว้าย
กวางน้อยจะหนีไปไหนไม่ให้ฉันยิงตูดซะดีๆ
ช่วยด้วยช่วยด้วยทำไงดีทำไงดี
มาเร็ว
ว้ายทำไงดี หิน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  ติดติดติด อ้า ไม่ สี่สิบวิเอ้ยไม่ใช่ห้าสิบวิ ไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง อ่ะอะไรเนี่ย ฉัน ฉันคือคนอินโดนีเซีย อะไรเนี่ย แพะดำเอ้ยไม่ใช่กวางดำ ว้าย คลิปนี้เป็นถ้าเกิดพวกเราจะไปเล่นแบบอะไรก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไป ช่วยด้วย วันนี้ทุกคนวันนี้พี่ป้าป้าไม่มีใครมาใช้ game pass ตลกตลกอ่ะ ไม่มีใครมาใครใช้ game pass อ่ะ อาจจะมีเงียบนะเพราะว่าคลิปนี้ไม่มีป้า เพราะว่าแบบไม่รู้อะไรนะป้าไม่อยู่ป้าไม่ว่าง อีกอย่างนึงคือ ต่อไปอยากบอกเลยว่าจะมีตัวละครมาใหม่นะจะมีคนมาเพิ่มมันในนี้ อ่ะวันนี้ค่ะผ่าน อะไรเนี่ย เมลสกิน แบบนี้ก็จะมีอะไรต่างๆนี่สกินแพะ ภูเขา อันนี้คือจะมีให้เลือกแบบไปการันตีว่าเราอยากเป็นสัตว์อะไรอ่ะ เราขอ เป็นมดแล้วกัน ตัวต่อไปที่เราจะเป็นคือจะเป็นมดนั่นไงว่าแล้ว คนอยากบอกเลยนะมดไม่ยิงทีเดียวตายนะมีโอกาสตายสูง เฮ้ยแอบใต้ดีได้ ว้าว สวัสดีเจ้ามาลายว้าช่วยด้วยช่วยแหละ ไม่นะแรด แรดตายไปแล้ว ชิวชิว อาจจะแบบ คลิปนี้อาจจะแบบไม่มีไม่ไม่สนุกขนาดนั้นเพราะว่าไม่มีป้ามา คลิปต่อไปขอสปอยเลยได้ไหมว่าอาจจะมี อาจจะมีคนมาเพิ่มใน ในแก๊งเราก็ได้แก๊งแก๊งขาน้ำตาล วาย อ้อ ลืมบอกไปเลยว่าที่ที่ไม่รู้ว่าในคลิปอ่ะเคยป้าเคยเรียกชื่อเราหรือยังนะ ในคลิปชักกี้ชีคลิปแรกอ่ะ แต่ที่อยากบอกเลยคือชื่อเชลนามสกุลหอย อันนี้ไม่ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะมันเป็นแค่นามสมมุติอันนี้คืออะไรไม่รู้ขึ้นมา โอ้โหเศษอะไรเต็มไปหมดเลย มดเดินทางแปลกๆนะดิ ไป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  มันเหลือใครบ้างห้าไงบ้าง โอ้ยเรียบร้อย สวัสดีจ้า เดี๋ยวอนาคตพวกเราจะมีแบบเสื้อของ ที่ให้ทุกคนซื้อก็ได้นะ มันจะมีร้านของตกแต่งด้วยอ่ะ อ่ะหน่อยละกัน ไหนๆก็มีตังสี่พันแล้ว ซื้อปืนใหม่ปืนนี้เอาเฮ้ย อ่า ปืนคาโม่ไม่รู้ปืนอะไร อันนี้น่าจะเป็นพวกอีอีทุงทุง ตัวอะไรไม่รู้เพนกวินลาตาลาเล่คาปูชิโน่อสซาซิโน่ ไอตัวอะไรไม่รู้น่าจะเป็นตุ่น ปึ๊บปึ๊บปะตะปิม ตัวนั้นคือตัวอะไรจิโกกาเบโลเตริฟี่ตรอปปี้ตรอปปี้ป้านี่ อ๋อถ้าทุกคนสงสัยนะว่า โอ้มาแล้วมาแล้ว ได้เป็น zookeeper ไหมมาดูกันถ้าได้เป็น zookeeper โอ้โหแมงมุมแต่ก็ดีนะ
หวัดดีจ้า
โอ้มันไปเร็วแล้วฉันแอบตรงนี้แล้วกัน ฉันปีนขึ้นไม่ได้ถึงฉันเป็นแมงมุมอ่ะ ช่วยด้วยทำไมแมงมุมปีนปีนปีนอะไรไม่ได้เลย แมงมุมน่าจะแอบเนียนที่สุดแล้ว ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมแบบ ทำไมลงคลิปช้าจัง เพราะช่วงนี้แบบมันใกล้ มันใกล้ว้ายอะไร
โอ้ไม่ต้องตกใจนี่กอริลลาเอง
กอริลลาสีฟ้า โอ้ดี ยีราฟยีราฟยีราฟอยู่นิ่งๆหน่อยยีราฟ
อยู่ไม่สุขแล้วฉันวิ่งดีกว่าไม่ไหวแล้ววะ
ยีราฟยีราฟ ยีราฟวิ่ง ยีราฟ หมุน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  หมุนหมุน นี่ วืดวืด เบช อาจจะแบบ อาจจะเล่นแบบนี้ไม่นานนะเพราะว่า อีกสักสองสามตาพวกเราก็จะแบบขอ ลาไปเพียงเท่านี้ก่อน อาจจะแบบคลิปวันนี้อาจจะมีคลิปลงหลายคลิปนะ เพราะว่าอาจจะอัดคลิปอีกหลายคลิปไว้รอเลยก็ได้ ถ้าทุกคนถามว่าเราพวกเราใช้แอปอะไรอัด นี่เลยขอโฆษณาหน่อย Streamlabs หรือ หรือว่าแอป แอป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  อะไร แอปแอปแอป แอปแอปอัดคลิป ไม่ก็แอป stream โอ้ย อย่าทำเสียงมันนั้นเถอะ อันนี้วันนี้อาจจะแบบให้พาพวกเราไปเล่นชักกี้ชีสอีกรอบแต่ก็ไม่อยากไป อ่าแต่ขอ spoil ไว้อย่างหนึ่ง อาจจะมีชักกี้ชีส part สองเพราะมันอัปเดตมาแล้ว อัปเดตตัวละครใหม่ อะไรเนี่ยพอร์ตฮอตสปอตอะไรอ่ะทำไมมันพอร์ตฮอตสปอตอ่ะ อ่ารอบต่อไปเราก็ไปละกัน ไปละ ว้าวด่านอะไรเนี่ยด่านอะไรไม่รู้นะไปก่อน อุ้ยตัวอะไรไม่รู้หน้าตาเหมือนเบส สวัสดีจ้า มาทำอะไรที่นี่เหรอจ้า สวัสดีจ้าโอ้ยน่าจะหนาวนะเนี่ยถ้าเกิดได้เป็นตัว zookeeper น่าจะยาก โอ้โห จีราฟ เอาเดี๋ยว โอ้ยเนี่ยเนี่ยได้ได้ได้ จีราฟาสเตเลต ช่วยด้วยอย่าโดดหมีขั้วโลกเอ้ยหมีขั้วโลกอย่าโดด
ฉันแอบด้วยฉันแอบด้วยฉันแอบด้วยเออฉันไปดีกว่าโบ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 
หัวไว้ก่อน ฉันขอโทษฉันขอโทษ นี่อะไรเนี่ยรถรถหรือตัวอะไร
เอ๊ะฉันยีราฟนี่นา ยิงเลยแกออกมาได้ไงมานี่เดี๋ยวนี้ มานี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวยิงของพักให้หมดเลย
ช่วยด้วย
มานี่
เป็นยีราฟโอ้โหมันแทงตูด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 แทงตูดไหมแทงตูดไหมเจ็บ
โอ้ยเออติดติด
ช่วยด้วย วาย อี ไม่ไหวไหวบายบายทุกคน เออ งั้นคลิปนี้ขอทุกคน คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะ มุ่งถึง หนึ่งร้อย subscribe ก่อนละกัน เพราะว่าช่องมันทำแรกๆอาจจะแบบทุกคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักกัน แต่ลากันไปเพียงเท่านี้บ๊ายบายบ๊ายบาย